สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> สวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อ มามื้อนี้สิพากินอันข้าวปุ้น ช่วงนี้สิกิน โอ้ย ข้าวปุ้นเอาพริกใส่พร้อมเนาะจ้ะเนาะ มันจั่งเผ็ด น้ำยาตีนไก่เด้อจ้ะเด้อ ข้าวปุ้นน้ำยาตีนไก่ มีตำบักหุ่งแถมมาพร้อม ตำบักหุ่งบ่หลาย แล้วก็ผัก ก็ผักที่เฮากินกับอันนี้ล่ะค่ะ ผักดอง แล้วก็ไอ้ถั่วงอก เราจะมีโหระพามานำ เพราะว่าเสียดายค่ะ อยู่นี่เนี่ย ซื้อมาแล้วมันแพงเนาะจ้ะ ต้องกิน เพราะว่าทรายนั่น <laughs> กลืนน้ำลายก่อน <laughs> ทรายซื้อมาว่าสิเอามาผัด วันนี้มันพอดีมันบ่ได้ผัด ก็ต้องเอามากินเนาะจ้ะ มาพี่น้องมา กินกะชวนกินเนาะจ้ะเนาะ เล่นกะชวนเล่น <laughs> ไปเที่ยวกะชวนไปเที่ยว ผู้ใดมักกินก็มากินนำกัน มาเบิ่งกันกิน ผู้ใดบ่มักก็เบิ่งคือเก่าเด้อ <laughs> มา น้ำยาตีนไก่พี่ มันจะเป็นยังไงพี่น้องครับ ส้มตำก่อนเด้อซั่น ก่อนอื่น กินยามใดก็แซ่บยามนั้น ใส่มือสิรอดบ่ มันอันนั้น มันบ่มีน้ำ น้ำแบบข้นๆ แล้วอันเทใส่แบบบ่ต้องมีน้ำแหมจ้ะ กินแบบอัน แบบที่ให้มันข้นๆ จะดูดบาทาไก่ เอาเสียงไว้ กินยามใดก็แซ่บ แนวแซ่บก็คือตำบักหุ่ง ผักดองนะจ๊ะ ผักดองเนาะ กินกับอันข้าวปุ้นมันแซ่บ มื้อนี้หนาวหนาว หนาวเป็นพิเศษมื้อนี้ มันสิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะจ้ะเนาะ ผักดอง ผู้ใดมักกินเส้นคือทรายแหน่ โอ้ย เบิ่งผักดอง <laughs> แซ่บแซ่บ ทรายมักกินเส้น กินเส้นได้ซุมื้อ กินได้ซุมื้อ ไม่ใช่เฉพาะเส้นข้าวปุ้นเด้ ทุกอย่าง ก๋วยเตี๋ยว มาม่า กินได้หมด กินได้ทุกเส้น <laughs> เป็นเด็กเส้น มืดบ่จ้ะ ก็สิบ่มืดดอกเนาะในกล้อง เพราะว่าแสงมันส่อง แสงส่องตาก็เลยปิด มันก็ยังตีนไก่ ยังเหลือ เผ็ดสะใจพี่น้อง เอาใส่ซ้อนพร้อมบัดนี้ ทั้งซ้อนทั้งมือ แบบบ้านๆ เรา ตำบักหุ่งเนี่ย ตำบักหุ่งน้อย น้อยนี่หมายความว่า <laughs> ไม่เน้นส้มตำนะจ๊ะ คือเอามาเป็นเครื่องเคียง <laughs> วันนี้ไม่เน้นส้มตำ แต่เราเน้นข้าวปุ้น บางคนเพิ่นบ่มักกินเส้นเนาะ แต่ว่าทรายนี่ มีแต่เส้นทรายก็อยู่ได้ หมายถึงทำแต่เมนูเส้นนะจ๊ะ ถ้าก็อยู่ได้ กินได้ตลอดนะ ไม่มีเบื่อ โหระพาเด้นี่ เอามากินหมด ผัก ซื้อมา มันแพงเนาะจ้ะ เสียดาย กินอยู่ <laughs> ผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียว แต่ว่าบ่ผู้เดียวหรอกค่ะ กินกับหมู่ในอันนี้ล่ะ ในยูทูบ <laughs> จานใครจานมัน แต่ว่านั่งกินด้วยกัน จะหมดแล้วนี่ ผักดองกินกับข้าวปุ้นมันเข้ากันเนาะจ้ะ <laughs> มันเหลือแต่สั้นๆ หยิบบ่ได้แล้ว เด็กๆ ไปโรงเรียน พ่อแม่ไปทำงาน ใช่ ไม่ได้ทำ เราทำวันพุธ วันศุกร์ วันพุธกับวันศุกร์ได้ไปเจอเพื่อนๆ ที่น่ารักของทราย มาเผ็ดแท้เนาะบัด มาชงกัน เกลี้ยง ป๊าด วันนี้เสนอคำว่าเกลี้ยงติลิน <coughs> เกลี้ยงติลินก็คือเกลี้ยงเกลา